สวัสดีค่ะ พี่ศรีรักษ์มาอีกแล้วนะคะ โค้ชศรีรักษ์มาเจอกับเราอีกแล้ว วันนี้ก็มาเร็วหน่อยเนาะสองทุ่มกว่า เพราะว่าพี่ศรีรักษ์ต้องนอนเร็วหน่อยนะคะ คืนนี้ เนื่องจากว่าวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเฮ้ยมันเป็นเรื่องตื่นเต้นน่ะ มันเรื่องตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย ความจริงนะเราไม่ได้คิดตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ได้คิดว่าอ่ะอืมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงด้วยซ้ำอ่ะ แต่วันเนี้ยใจเนี่ยเราเขาเรียกอะไรนะ เราคิดอยู่ว่า คือเราส่งกระแสจิตไปให้ไปไปที่จักรวาลแล้วเนาะว่าเฮ้ยเราต้องเราวันนี้เราต้องมีเงินเข้าบัญชี เราต้องมีเงินเข้าบัญชีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย แล้วสุดท้ายมันก็ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าบังเอิญว่าพี่ศิรักษ์มีเครื่องเดียว <laughs> ไม่มีอีกเครื่องอีกเครื่องนึงคือมันยังมันยังยังไม่ยังใช้การไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลัง ถ้าใครเจอหรือใครเห็นว่าเอ่อโค้ชศิรักษ์ขึ้นว่าวันนี้มีไลฟ์นะคะ เข้ามาค่ะ แล้วก็อาจจะได้ของขวัญอีกนะคะ เพราะว่าพี่ศิรักษ์เป็นคนทำขนมเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ศิรักษ์สามารถที่จะแบบส่งส่งให้อยากส่งก็ส่ง อยากแจกก็แจกอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างวันก่อนเนี่ยมีเพื่อนเข้ามาเอ่อสองคนอ่าตอนนี้ส่งไปถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เขาได้รับเรียบร้อยแล้วก็คือคอนเฟลกที่ทำเองนี่แหละค่ะ แล้วก็เอ่อคุกกี้ธัญพืชอ่าเห็นไหมคะ อันนี้ต้องยกต้องยกความเขาเรียกว่ายกความดีให้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น มันทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ๆ ปกติแล้วเนี่ยพี่ศิรักษ์จะเป็นคนที่ทำอาหารอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เป็นคนไม่ชอบทำด้วยแหละ แต่ว่าพอเกิดเกิดวิกฤตเข้ามาในละในในจิตในสัตว์เรียกในชีวิตของเราอะค่ะ เราก็ต้องหาทางออกเห็นไหมคะ เวลาเกิดวิกฤตหรือมีปัญหาเงี้ย ถ้าหากว่าเรามัวแต่จมอยู่กับปัญหาถูกไหมคะ เราก็หาทางออกไม่ได้ สุดท้ายถ้าเราถอยตัวเองมาตั้งสติใหม่ แล้วก็ถามตัวเองว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำยังไงดี เราจะทำไงต่อไป เราจะหาทางออกได้ เหมือนพี่ศิรักษ์เคยพูดไว้แล้วนะคะ ในเดย์ที่เอ่อที่ผ่านๆมาเนาะ จำไม่ได้จำไม่ได้ <laughs> วันนี้จะมาที่ day ที่สิบห้านะคะ day สิบห้า ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของพี่ศิรักษ์แต่ละคลิปเนี่ยคือออกมาให้แบบเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำ เกินร้อยแบบว่าอยากจะให้อะค่ะ เรียนอะไรมาก็อยากจะอยากจะให้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะ เจอไลฟ์ของพี่หรือคลิปของพี่ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ การการให้คือการที่แบบเขาเรียกอะไรนะ การที่การที่เราแจกเราให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนทำให้คนได้มีความรู้เนี่ย มันเป็นกุศลนะคะ มันเป็นกุศลและมันเป็นการให้ที่แบบมีความสุขอะค่ะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครมาเจอก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไปให้ เพื่อนๆหรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่เราแบบเอ้ยเราส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่พี่ศรีรักษ์จะไม่รอนะคะไม่รอเพราะว่าบางคนอาจจะแบบเออกำลังเดินทางหรือว่าบางคนอาจกำลังทานข้าวหรือว่าเตรียมตัวทำอะไรอะไรก็แล้วแต่วันนี้พี่ศรีรักษ์มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่แบบพี่ใช้ กฎของแรงดึงดูดจริงๆแล้วนะคะกฎของแรงดึงดูดเนี่ย กฎของแรงดึงดูดเนี่ยนะคะเป็นแค่ เสี้ยวหนึ่งของ เอ็น แอล พี อ่าอันนี้ จะเอาความรู้จากที่ได้อบรมมาจากโค้ชเป้อ่าเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะเมื่อวานพี่ศิลักษ์ไม่ได้มาไลฟ์เดี๋ยวจะรวมความรู้นั้นมาแล้วบังเอิญว่าพี่พี่ศิลักษ์เข้าใจ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหมคะเมื่อคืนเนี่ยเฮ้ยแจ่มแจ้งเลยอะแล้วมีความรู้สึกอยากจะเอามาออกมาออกมาให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็บังเอิญว่าวันนี้พี่ศิลักษ์ได้ใช้มันเรียบร้อยแล้วแล้วมันได้ผลด้วย พอเรารู้นะคะพอเรารู้เคล็ดลับของ เอ็น แอล พี หรือเรารู้เคล็ดลับของกฎแรงดึงดูด เราจะใช้ได้ง่ายมาก อันดับแรกเลยนะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยแล้วเราไปไหนเราได้ที่จอดรถประจำ บางคนสามารถดึงดูดได้เรื่องเล็กๆน้อยๆ บางคนสามารถดึงดูดเงินแสนได้บางคนสามารถดูดดึงดูดได้แค่หลักหมื่นบางคนได้ถึงหลักแสนแต่บางคนไม่ถึงหลักล้านส่วนพี่ศิริลักษณ์เองเนี่ยเคยถึงหลักล้านมาเรียบร้อยแล้วอ่าฮะเราก็ไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยอันนี้เราใช้กฎแรงดึงดูดเหรอแต่ว่าเราทำไปเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย เรารู้แค่อย่างเดียวว่า ฉันต้องมีเงินเข้าบัญชีอย่างน้อยเดือนละห้าแสน แล้วก็เคยแล้วก็ทำได้มาแล้วด้วย แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงหายไปเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ศิริลักษณ์เคยใช้กฎแรงดึงดูดนี้ได้แล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ย พี่ศิริลักษณ์ได้ลองใช้อีกแล้วมันก็เกิดผลอีกแล้ว <coughs> แมวแมว เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยมันใช้ได้แต่วันนี้ที่ใช้ได้นะคะ มันเกิดมาจากที่เราเข้าใจต่องแท้ถ่องแท้ ของกฎ เอ็น แอล พี ของหลักการของ เอ็น แอล พี วันนี้เกริ่นก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะเราจะได้ยินกันบ่อยๆว่าจิตสำนึกจิตใต้สำนึกก่อนที่จะไปเล่าถึงว่าประสบการณ์ที่ตัวเองเจอนะคะอ่าวันนี้เนี่ยมาพี่จะมาใน Day สิบห้า คือเทคนิคดึงดูดสิ่งปรารถนาให้ได้แบบเร่งด่วนและก็ได้ทันใจเลยถ้าคุณ สามารถทำได้แบบนี้นะคะคุณอยากได้อะไรก็ได้ค่ะ คุณอยากได้อะไรก็ได้จริงๆวันนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเราเวลาเราเราจะได้ยินกันบ่อยนะว่า จิตสำนึก จิตใต้สำนึกอ่ะทีนี้เนี่ยเวลาเรา เราคุณคิดว่าการที่เราเป็นตัวเราอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เป็นเราใช้จิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึก ลองคิดเอาไปคิดดูนะคะ ว่าเราใช้จิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึก จริงๆแล้วนะคะ วันนี้เวลาเราขับรถอยู่อ่ะนึกถึงตอนสงกรานต์แล้วกันค่ะ เราขับรถอยู่ แล้วเวลาเราไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วมีคนสาดน้ำมาเนี่ย เราอยู่ในรถนะคะ แต่เราทำไง เรายังมือป้องหรือเราเราหลับตาถูกไหม คุณคิดว่ามันจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึก มันคือจิตใต้สำนึกค่ะ แล้วคุณคิดว่าการเป็นเราอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เราดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึก กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจิตใต้สำนึกกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใครรู้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ลองคอมเมนต์มาดูในนี้แล้วกัน มา มาคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าใครเคยเห็นภาพ เราจะเห็นกันบ่อย บางคนอาจจะเห็นเป็นภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งหรือในทะเล ในทะเลที่แบบว่ามีน้ำแข็งนะคะ ยอดภูเขาขึ้นมาบน บนเหนือน้ำ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ดาวน์โหลดเพลงแคนนอนอยู่ก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าสัญญาณมัน มัน มันแย่งกันเนาะ โอเค ต่อนะคะ วันนี้นะคะ เวลาเรา เวลา เวลาเรา เราหลับตา สมมติว่าน้ำ น้ำสาดมาใช่ไหมคะ ก็สาดน้ำมาเวลาเล่นสงกรานต์เนี่ย เราอยู่ในรถขับรถอยู่แต่เราหลับตาด้วยอ่ะ เห็นปะ นั่นคือการ นั่นคือจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้ด้วยจิตใต้สำนึก เวลารับอะไรมา เวลาเราคุย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสื่อสารกับตัวเองยังไง สำคัญมากค่ะ สำคัญที่สุดว่าคุณสื่อสารกับตัวเองยังไง มันจะกลาย มันจะกลับไปเป็นกฎแรงดึงดูดได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวพี่เล่าอย่างนี้ให้ฟังก่อน คุณสื่อสารกับตัวเองยังไง คุณก็ส่งออกไปอย่างนั้น เพราะจิตสำนึกมันจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกตลอดเวลา วันนี้เราคิดอะไร เราคิดบวก เขาก็จะส่งบวกไปหาจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะส่งออกไปหาจักรวาล อ่า พอส่งออกไปหาจักรวาล จักรวาลก็จะส่งคลื่นสัญญาณมารอบๆตัวคุณค่ะ คุณก็จะได้สิ่งบวกบวก ถ้าคุณคิดลบ จิตใต้สำนึกก็จะรับสิ่งลบๆ ก็ก็ส่งออกไปข้างนอก อ๋อ ต้องการแบบนี้ใช่ไหม เขาจะส่งสิ่งลบๆมาหาคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิดอะไร สิ่งที่คุณจะได้มันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าเรื่องว่าเทคนิค เทคนิคดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาแบบเร่งด่วน เหมือนกันค่ะ วันนี้ถ้าคุณคิดบวก คุณคิดบวก คุณคิดโฟกัสแบบไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย คุณส่งออกไปด้วยโมเมนต์ของความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว fulfill แล้วมีความสุข ณเวลานั้นมันจะเป็นคลื่นตรงกับจิตกับจักรวาลถูกไหมคะจากคลื่นข้างนอกมันจะตรงกันปุ๊บเขาจะคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณ เช่นเดียวกันค่ะถ้าเรื่องเล็กๆวันนี้ถ้าเรื่องเล็กๆคุณอาจจะเคยใช้ไหมคะไม่รู้ไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่านะแต่พี่ศิลักษ์เคยใช้ เคยใช้เวลาเราไปห้างเนี่ยเราก็จะคิดว่า เราต้องมีที่จอดรถเรามีที่จอดรถนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดแบบต่ำที่สุดเลยนะคะนี่ถือว่าต่ำสุดละ เออและฉันจะจะมีที่จอดรถประจำตัวของฉันฉันได้ที่จอดรถแน่นอนทั้งทั้งคนอื่นนี่เวียนหลายรอบแล้วเราจะไปปะกับพอดีกับรถที่กำลังออก นั่นคือคนที่ใช้จิต ใช้กฎแรงดึงดูดแบบเล็กน้อยมือแบบแบบขั้นเขาเรียกว่าขั้นต่ำ บางคนก็ใช้แรงดึงกฎแรงดึงดูดแบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องการออเดอร์ เอ่อฉันต้องการออเดอร์วันนี้หนึ่งหมื่นบาทฉันต้องการออเดอร์หนึ่งหมื่นบาทแล้วคุณก็จะทำยังไงให้ได้ออเดอร์หนึ่งหมื่นบาท คุณก็จะคิดหาวิธีทางถูกไหมคะคิดหาวิธีทางวิธีการที่จะทำยังไงที่จะคุยกับลูกค้าคุยกับลูกค้าคนไหนที่จะให้ออเดอร์นั้นเข้ามาถูกไหมถ้าคุณถ้าคุณกำลังโฟกัส เช่นเดียวกันเลยค่ะวันนี้พี่ศิลักษ์ส่วนมากเราจะใช้กับเรื่องเงินถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบเออเขาเรียกอะไรนะ วัดตัววัดได้ง่ายว่าเฮ้ยมันได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันณเวลาที่คุณ คิด สมมติว่าคุณตั้งไว้เลยวันนี้ฉันจะต้องมีออเดอร์ เอ่อมีเงินเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาทสมมตินะคะดึงดึงดึงดูดเงิน หนึ่งหมื่น ฉันฉันต้องการมีออเดอร์ หนึ่งหมื่น บาทคุณต้องเห็นภาพว่าเงินน่ะโอนเข้ามาในบัญชีคุณมีเลข หนึ่งหมื่น บาทเข้ามาอยู่ในบัญชีของคุณค่ะ คุณจะต้องเห็นภาพมันอยู่ในบัญชีแล้วคุณรู้สึกยังไงเมื่อมีเงินในบัญชี ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นภาพแบบนั้นนะคะ คุณส่งคลื่นออกไปตรงกัน เขาก็จะดึงดูดให้คุณได้แบบนั้น เช่นเดียวกันเลยค่ะวันนี้พี่ศิลักษ์อีกนิดนึงค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีอาจจะดาวน์โหลดอันนั้นอยู่เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่ศิลักษ์ใช้ค่ะ คือใช้ว่าวันนี้ ฉันต้องการ ฉันต้องวันนี้ฉันฉันเห็นเงิน เห็นเงินเดินเข้ามาในบัญชี เห็นเงินเข้ามาในบัญชี เพราะวันนี้ต้องการดึงดูดเงินเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท ต้องการดึงดูดเงินหนึ่งหมื่นบาท วันนี้เห็นเงินเข้ามาในบัญชีเพราะมีเงินอยู่ในบัญชีเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเราต้องมีเราอ่ะมีมีมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ถูกไหมคะเราก็เราดึงดูดแล้ววันนี้ เราจะทำยังไงเพื่อจะให้ได้เงินหนึ่งหมื่นบาท เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะทำยังไง ในสมองเราหรือจิตใต้สำนึกจะเริ่มส่งเหมือนเหมือนส่งสัญญาณออกไปว่าเฮ้ย คุยกับคนนั้นสิคุยกับลูกค้าคนนี้สิคุยกับคนนี้สิ แล้วเราก็ทำทันทีคือเราส่งกระแสจิตไปว่าเอ้ยวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้นะ แล้วเขาก็ตอบรับอ่ะ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ จากเมื่อก่อนที่เราพี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มันไม่มีการตอบรับ เข้าใจยัง คือเขาไม่มีการตอบรับ แต่วันนี้พี่ศิลักษ์ใช้กฎแรงดึงดูด มีการตอบรับอ่ะ แล้วมันก็สำเร็จอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ แล้วพี่เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันเราไม่รู้ไงคะ พี่เป็นคนที่แบบว่าถ้าพี่โฟกัสอะไร พี่จะส่งไปอย่างนั้น แต่วันนี้นะคะ พอรู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูด รู้จักกฎ เอ็น แอล พี ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะแบบ เอ่อ ใช้แค่กฎแรงดึงดูดถูกไหมคะ วันนี้เราใช้ถูกต้อง เราสื่อ สื่อสารระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ตรงกัน แล้วจิตใต้สำนึกส่งออกไปหา จักรวาล ตรงกัน แล้วเราเห็นภาพ เราโฟกัสชัดเจน แล้วเราเชื่อ แล้วเราสวมการเป็นทันทีค่ะ สวมการเป็นทันทีว่า เฮ้ย มีเงินเข้ามาจริงๆนะ เห็นยังคะ มันใช่แล้วมันใช้ได้เลยอ่ะ แล้ววันนี้เรื่องที่จอดรถมันก็ใช้ได้เลยอ่ะ พอ พอตอนเย็นพี่กลับมา ได้ ได้เรื่องนี้จบไปแล้ว เฮ้ย มันเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย สุดยอดอ่ะ แล้วก็เพราะเราคิดอยู่แล้วนะคะ ว่าเราคือผู้ชนะ เราคือบูลด็อก เราคือ หมาพันธุ์บูลด็อก คือกัดไม่ปล่อย ถ้าฉันต้องการแล้วฉันต้องได้ แต่เราต้อง ขอ เชื่อแล้วก็รับในเวลาเดียวกัน ให้ได้ให้เหมาะ ก็เรียกให้ให้เหมาะเจาะเหมาะสมกับเวลาค่ะ แต่ว่า อันหนึ่งเลยนะคะ เมื่อคุณขอ แล้วเชื่อคุณก็ต้องปล่อยวางค่ะ คุณขอคุณเชื่อว่าคุณได้แน่ แล้วคุณสวมการเป็น แล้วคุณก็ปล่อยวางในผลลัพธ์นะคะ แล้วจักรวาลจะส่งให้คุณตามเวลาที่มันเหมาะสม อย่างวันเนี้ยได้ตามเวลาที่เหมาะสม เห็นยังคะ มันเป็นอะไรที่แบบ คุณลองใช้ดูอะ และเมื่ออีกอย่างหนึ่งคือพอเราเรียนหลายๆเรื่องเยอะๆเยอะๆเยอะขึ้น มันเอามาใช้ได้ทันที มันเป็นอะไรที่แบบว่าความรู้นะคะ ความรู้เนี่ย ณ เวลานี้คุณเรียนไป คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะได้ใช้เหรอ ได้ใช้หรือเปล่า แต่มันได้ใช้แน่นอน มีดีกว่าไม่มีค่ะ มีและยังไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มี เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ สำคัญที่สุด แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเนี่ย จะต้องทำออนไลน์ คุณต้องขอ แล้วคุณต้องเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งแวดล้อม เชื่อมั่นในกฎจักรวาล เพราะกฎของจักรวาล กฎแรงดึงดูดมันแค่นิดเดียวของกฎ เอ็น แอล พี จริงๆค่ะ ถ้าใครที่รู้จัก เอ็น แอล พี หรือยานมันจะไม่ได้เลย วันนี้สัญญาณอาจเขาอาจจะบอกว่าอุ๊ยวันนี้อาจจะต้องส่งทุกๆคนไปดูอาจารย์บัณฑิตแล้วกันนะเพราะเมื่อกี้เห็นเห็นอาจารย์บัณฑิตก็ไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็เห็นครูฮันนี่ก็ไลฟ์อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ศิลักษ์มาแชร์ให้ฟังนะคะว่า เทคนิคการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาแบบเร่งด่วนคือ ถ้าเรา คิด เราขอแล้วเราเชื่อว่าเราได้แน่นอนและเราต้องเห็นภาพชัดเจนนะคะจินตนาการชัดเจนแล้วสวมการเป็น ส่งออกไปค่ะ แล้วก็เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เห็นคนอื่นได้ คุณก็ยินดีประหนึ่งว่าคุณได้เอง ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะคะคุณจะได้แบบเดียวกัน ถ้าคุณลังเลสงสัยแม้แต่นิดเดียวคุณจะห่างความสำเร็จนี้ออกไปเพราะฉะนั้นคุณสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณขยาย ความปรารถนาของคุณมากน้อยแค่ไหนให้มันใหญ่ขึ้นมากน้อยแค่ไหนคุณต้องเปิดใจของคุณว่าคุณจะขยายใจของคุณให้รับ ความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนค่ะ ใจของคุณจับตัวเองให้ดีนะคะเสียงเล็กๆในหัวถ้ามันเกิดความลังเลขึ้นมาคุณอย่าหงุดหงิด คุณต้องบอกขอบคุณนะที่อุตส่าห์เตือนเพราะว่า จิตใต้สำนึกเขาจะเซฟตัวเราที่สุดค่ะขอบคุณนะที่เตือนแต่เราอ่ะต้องไปต่อแล้วนะเราต้องสำเร็จ ถ้าก็บอกหุ้ยอย่าอย่านะอย่าไปทำนะ ขอบคุณนะที่เตือนเรารู้ว่าเธอรักเราแต่เราต้องไปต่อแล้วนะปีนี้เราต้องสำเร็จมากกว่านี้ เห็นปะคะคุณต้องขอบคุณเขาขอบคุณตัวเองขอบคุณจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณก็สร้างความเชื่อขอใหม่สร้างความเชื่อ แล้วก็สวมการเป็นใหม่แล้วก็ส่งออกไปใหม่ค่ะ แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการวันนี้พี่ศิระก็มาแชร์นะคะแบบตื่นเต้นมากเลยวันนี้ใช้แบบเต็ม steam เลยนะคะวันนี้ใช้เต็มที่เลยแล้วได้จริงๆด้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ศิระออกมาแชร์ไว้นะคะแล้วก็ถ้าใครมาเจอหรือว่าถ้าชอบคลิปของพี่ศิรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมันเป็น ความรู้ให้กับคนอื่นบางทีอ่ะความรู้เล็กๆน้อยๆอันเนี้ยเขาอ่ะคนอื่นฟังแล้วเขาอาจจะได้ไอเดียหรือเขาไปใช้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ได้บุญเราก็มีความสุขเราก็เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะเป็นลมใต้ปีกเหมือนกันนะคะด้วยกันอ่าโอเควันนี้พี่ศิลักษ์ก็ลาไปก่อนนะส่งทุกคนนะคะมาอย่างเร็ว <laughs> ส่งทุกคนไปดูอาจารย์บัณฑิตนะคะเมื่อกี้เห็นอาจารย์บัณฑิตอยู่เกาะสมุยค่ะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Day สิบหกค่ะ ว่าจะมีเรื่องอะไรนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ Good night.